เอาละฮะนี่อันนี้นุ่มผมยาวสาวผมสั้นผมสั้นคนมาลาที่บัตรเดียวนี่ผู้เดียวนี่ก็ได้ก็ได้สไลด์นี่เจ้าเพชรยิ่งกันไปตั้งแต่นั้นเวทก็ไม่ได้เพชรตามอะไรตัวสลังจะทับเห็นพ่อเออไม่ได้สอบเป็นของธรรมชาติผู้น้อยผู้น้อยแล้วจังชา คนพากันไปทั่วคนพากันไปทั่วชายมั่วทำมารมเรียกคู่กันเสพสมเรียกคู่กันเสพสมว่ารมยอมพอ บางคนมีผัวอยู่บางคนมีผัวอยู่ยังคงชัวไม่เดินใจแฟชั่นของเมืองไทยแฟชั่นของเมืองไทยใจไรเสียจริง ผู้หญิงอยากเป็นชายผู้หญิงอยากเป็นชายมีมากมายชายเป็นหญิงบางท่าก็ละความจริงบางท่าก็ละความจริงดูทุกสิ่งมันเปลี่ยนไป สังคมไทยเฮาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เป็นที่เราไปกันตั้งแต่ลูกเต้ายังบอกบอกว่าเรียนหนังสือตั้งแต่มันเตอร์ ตั้งแต่สักแม่ก็ไทยไปว่าแล้วก็โมตาเกินมาบ้าแบบนี้นะ มาให้กังเล่แม่ก็แม่อะไรทำไมแม่น่าชอบกีฬาบางโมละบางลาไปเที่ยวทำงานบางทองไม่ต้องไม่ว่าชอบกันเข้าเมืองกรุงบอกแล้วมาน้องบอกหน่อยอยู่ ชื่อเดลไม่ เช่นเดลไม่คนจริงกับลูกสาวแต่ละไม่กลับเกิดมาบนเดือนพฤษภาบนเดือนพฤษภาสองเท่าที่นั่งเรียงหลักเรียงบอกลูกเต่าเขาสุขสบายลูกเต่าเขาสุขสบายแม่แม่จะไหนแม่เขียนมาก่อนขึ้นมาเสียงกาโมก่อนขึ้นมาเสียงกาโมก่อน ลูกจ้าพี่น้อยไปทำไรไป เป็นนา เจอ ขอบคุณค่ะ ขอพี่น้อง เสือก็หกนกแต่ละลุย พิจารณาเจ้าของโอ้ยห่างกันเนาะ
นมใหญ่ก็เสือบ่แม่
บักพวกเล่นสิค่อยแข็ง แม่เลือกซื้อส่งให้บักพวกอีกนะเมื่อนี้
ซื้อให้มันแน่เอาไป
เคยเห็นว่าสมัยนี้ไม่นี่ที่ผลแล้วพอสมัยก็แล้วฉันละมันจั่วจนไหลสักไม่ได้ไอ้ไปเล่หน้าข้าเขาเพ่งสองเท่าแล้วมองเริ่มเก็บกันทองมาห้องจังพันกันหน่อยกับพ่อพี่มันรวยเสียที มีเงินใช้จ่าย อาวุโส สบายแต่โอ้ เย่
ไอ้ล่ะคุณพ่อ เห็นหีอีแพ้นี่แหละมีความสุขเนาะ
หมอแค่คือขายดีแล้ววันนี้
ใส่มาอีกล่าสุดอีก
เตยหามาลองในช่วงนี้ เตยน้ำกัดปันหวาน ลำสิ่งลำยาวลำสิ่งกับเป็นอีสาน
เสียงแค่
สายสายหมอลำสิ่งได้นี่นะ
สายหมอ
เสียงท้องพี่แน่นี่โม่หลายพวก ยาวอย่างเดียวเหลือแต่นักดนตรีสิไล่หัวหน้าออกยาว
ปวดเยี่ยวกับว่าไหนเยี่ยว
ใส่ตาของพี่มันว่าใส่ตาของพี่มันว่าเสือน้ำตาลละมอยลำชมชมอยใจลอยให้สายตา บอกออกเป็นภาษาที่มามาบอก สายตาเคยยิ้มพี่เลยวันไหวละเพื่อนละพี่ เพียงเห็นสายตาไม่เคยทำ แต่ใจต้องคราวมาเวที เป็นภาษาใจบอกออกไป เพียงเสี้ยวนาทีกันไม่นาน ว่าเจอกันให้สน ทำต้องให้น้องพี่ตังพี่พี่วันลอยน้องว่าให้ได้กันว่า มันดักสายตาวิ่งวัน มันดักสายตาไม่มองงานประเทศเป็นสอนกันนี่ที่ตามาเจอยิ้มมายิ้มมา มาเจอยิ้มมายิ้มมาวันกุณาอยากบอกกับพี่หัวใจดวงนี้แสนทรมาน ตา ตา ตาก็จะมองกันจะมันในหัวใจ พวกเราต้องไม่หลงลองบอกเธอให้ได้ ตาบอกว่าสายใจน้องในที่ว่ามีตาสงสัยสายตาเคยเคยไม่พาไปยิบน้อง ลบตรงในว่าตาเจ้าสู้ขอให้ได้ยินตัง หยุดเธอละสักเป็นสักกันหยุดเธอละสักเป็นสักกันแล้วบ่มีความจำนี่ไม่ได้ฟังมันเองแต่น้องเองตาพี่ชายแต่น้องเองตาพี่ชายก็ต้องมันละก็ไว้ดีมันดับไปเสียมาดู อะไรดีเพื่อพี่ส่งสายตาแอบไปคิดเห็นหน้าเมื่อเวลาโทร อยากยังไปสายตาวิ่ง บ่อยยิ้มมาคนนอนเวลานอนฝันไป ฉันเลยเห็นสายตา ก็ใจไปดับ แต่พักมองไอ้โน่คือสิ่งยังก็เป็นเห็นสายตาพาเป็นอายภาษาเจอสายตาบอก สายตา บอก เออ หลานก็รูปรอแต่ลูก หน้าตาใหญ่ก็น้องโตเกียวแท้
รอเนาะ
ขวบครึ่ง ใครปรบมือขอให้สวยขอให้หล่อขอให้รวยค่ะ ถือหวยรวยเบอร์ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเออ ให้ถือเลขท้ายสามตัว เน้นเน้น
ค่ะ
เออว่าแม่นว่าซื้อแต่ละงวด ถือแค่ละตัวว่าแม่นเด้
แม่ก็ไปไปถึงรางวัลที่หนึ่งซะ
มันก็สิทุกไปหนาแล้วสิบ่รวยแต่เทีย
คือไปไปถึงรางวัลที่หนึ่ง
ฮะ
คือไปไปถึงรางวัลที่หนึ่ง
ก็บอกเพิ่นว่าดาราถึงรางวัลที่หนึ่งมันอาจสิบ่ถือบ่สุคน
เออ
ผู้ใดบ่ถือก็ให้ถือเลขท้ายสามตัวเน้น
เอาเลขให้สามตัวไปก่อน
ๆแม่นแล้วเออเอาแน่ๆก็สร้าง
ค่ะ
แพ้วพ้าวนี่บ่มีวาสนา
บ่มีวาสนา
บ่มีวาสนาบ่มีดวง
เออ
โอ้ยอย่า
เออ
เจ้าก็เลยไปซื้อศาสตร์
ว่าบ่มีดวง
ดวงบ่ดีไปไปขี่ไปเก็บเห็ดกับพ่อขี่กันยังวะ
แม่แม่
เออ
อย่าว่าบ่อย่าว่าบ่มีดวง
เอา เป็นหยัง
ผัวนิดหน่อยก็มีแห้งพอแห้งแล้ว
เอา
นั่นแหละเขาเรียกว่าดวงดวงหล่นทับ
ได้ผัวได้หน่อยนี่เขาเอิ้นว่าดวงตี
โอ้
หล่นทับ
ย ได้ผัวนิดหน่อยนี่ก็โชคดีแต่แล้ว
โชคดีแท้ว
เออคือข่อยนี่แหละ
เบิ่งดวงให้แม่อีกแน่ เป็นจะได้อีกจักหาคนบ่ผัวกันนะ
ข่อยจะเบิ่งลายมือเจ้า
อีหยังก่อน
ปาดลายมือข้างนี้
เป็นไงล่ะ
มือข้างขวาได้นี่
อีหาตบ กับข้างขัวนั่นล่ะเอามาว่าหลายเมื่อนี้
เบิ่ง
ครับ
ศิลปินมาหลายค่ะ
ศิลปินเข้ามาหลายครับช่วงนี้ครับนำพาทุกท่านเข้าสู่ศิลปินดาวดวงใหม่จากการสร้างสรรค์โตเกียวมิวสิกครับน้องเพลงพิมรดาห้อยใจบังไฟแสง
ตายบอกหัวใจคำอ่อนยืนน้ำตาไหล เคยเดินเคียงกาย